นะเว้ยเพื่อน
ทำใจยากเพราะอะไร
แม่ง
ต่อ
เพราะว่าแม่ง
ไอ้เหี้ย
เสียเวลา
เสียเวลาจริงๆช่วยล่างนะช่วยกลางนะ
เสียเวลาอะไรกูอะต้องแบกมึงเหี้ยซับเหี้ยอะไรตายแปดโหมึงรอกูกำเนิดเลยเนี่ยอีกสองตานะเฮ้ยมันเดินไปอ้าวมังกรไปแล้ว
ของจริงไอ้เหี้ย ของจริงไอ้สัส ไม่ทันหรอกแม็กไม่ทั นหรอกถ้าเราจะไปโซนมังกรตอนเนี้ย
เนี่ยป่าไม่เอามังกรเลยได้ตัวแดงโอ้จบแล้วเหี้ย
ป่าเขาพยายามแล้วมึงไปรับ
เออ
skill เขาอีกเลย
เหี้ยแรงชิบหายเลย
ไม่มันเป็นดาบตามเลเซอร์กูเลยพลาด
จากที่อะไรเนี่ย
อะไรนะ
มันเป็นดาบ lightsaber
ขอชี้แจงใหม่อะไรนะ
ดาบ lightsaber
ดาบเหี้ยอะไรนะ
แม็กรอกูก่อนแม็ก
ได้อยู่ตัวหนึ่งเออสวย
อยู่ด้านล่างไปก่อนเถอะ
เออกูเดี๋ยวกูกันนะกันไม่มีเลย ทำอะไรเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วโอ้โหเย็นแม่เฮ้ย
ไม่โอ้ป่าอย่าแจกดิ โอ้ไม่นะไอ้มึงโดนปะเนี่ย
อู้ยังไม่โดนไม่โดนเฉียวตูดนิดเดียว
ตกใจหมด
ล่างกลับไป
ได้ได้ โดนคู่ ได้สวย เอาไปตายเอาไปตาย ชิปหายละ
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนตัน
ทางก่อนทางก่อนทางก่อน
โอ้โหไม่จริงจังเลยเลยวะ
อ้าวแฟดไปละแม็กแม็กถอยเฮีย
อ้าวแม็กมึงเตรียมเลยแม็ก
แม็กไปพอแล้วพอแล้ว
ไปไม่ถึงไอ้เหี้ย
เออกูไปไม่ถึง
ไม่เป็นไรแม็กกูรู้ว่ามึงเหนื่อยมึงพักเถอะ
ไปซัดหน้ามึงให้นะ
เฮีย
จะรีบยอมแพ้ทำไมงงเงียจังวะ
เพื่อ <laughs>
เอี้ยมึงซับระยะไกลอ่ะไอ้ห่าพวกกูตีระยะประชิดพวกกูก็ต้องตายง่ายดิอย่าเว้นโยนนะไม่เกี่ยว
เอาวะเอาวะแตกไหม แตก
เอ้าเนี่ยแจกแล้วป่าแม่งแจกว่ะ
<laughs> ไก่เคียกับมึงอะไรเฮีย
เนี่ยมึงดูเดี๋ยวมึงดูซับนะเนี่ยมันได้เหรอ เออเนี่ยโชคดีไปมึง
เฮ้ยคิดผิดหรือเปล่าเนี่ยที่มาเล่นกับมึงเนี่ยไอ้เฮียเอ้ย
อ่ะแย่งคลิปกูอีกแล้วก็มาบอกว่ากูแจกก็กูไม่เกิดเลยโอ้ แล้วของกู
ไม่เกิดได้ไงวะไอ้เหี้ย16ตัวแล้วแม่เจ้าโอ้พระเจ้า
ไม่ย้อย มึงให้กูฟาร์มมันดี
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
save save หน่อย save save หน่อยป่ะ
เบคไม่ออกมาของจะเป็นแท้งได้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยเขาสับนั่นแต่แม็กไอ้เหี้ยตอนแรกเล่นนู่นอันนี้เล่นนี่ไอ้เหี้ยแม่งสับแบบสับรัวๆแล้วตอนเนี้ย รักอยู่ล่างว่ะ
เมื่อกี้เวกอยู่บน
เออแม็กเนี่ยมาแล้วมาแล้วเนี่ยอยู่นี่
ถ่วงเวลาให้ก่อนกูจะดันได้กูจะดันล่าง
รีบดันนี่ก่อนเลยก็ได้
เลือดเหลือนิดเดียวเองตีทีก็แตกว่าที่เลือดป้อมเหลือแปด
เนี่ยเห็นป่ะโอ้โหดันโคตรเหนื่อยเลยกว่าจะดันได้ยังไง
ไอสัตว์กูตีแม่งเลือดป้อมเหลือแปดแล้วไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะบาลอนปะวะ
เฮ้ยระวังกลางตกใจ
ตีบอล
อ่า แดม
อ่าจบแล้ว
ถอยเร็วถอยเลยถอยเลย
เนี่ยเห็นไหม ถอยถอยถอย
โอ้ยเฮียปิดทางว่ะแม็ก
ไม่นะ แม็กมึงไหวเปล่า
อย่าทำเมดีผม แม็กกูมาแล้ว
สวยแม็กสวย โอ้โอ้ยโอ้ยช่วยกูด้วย
สวยได้อยู่
กลางดันกลาง
อืมได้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 มันเอาบอลลอนเสร็จมันเสียบมัน
อะไรวะนี่มึงพวกมึงได้บาลอนจริงมั้ยนะ
ได้แล้วมันบวกต่อไง
คนที่ฉลาดอะเขาจะไม่บวกกันในโง่
<laughs>
<laughs> แม็กชอบแม็กชอบ
เหี้ย มึงปล่อยโล่เล่นอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะ
บ้า20 วิชิวๆ
ไอสัตว์ปล่อยเป็นว่าเล่นเลยชิบหาย
เฮ้ยกูแบกไม่ไหวนะกูบอกก่อน
23 23อะไรนะ
ป่ามันบอกว่าให้มาหามังกรทั้งที่อีเวกมาแล้วเนี่ยเหี้ย
เดี๋ยวรอแม็กก่อนรอแม็กก่อน
เฮ้ยอย่าเข้า
ช่วยเพื่อนสิเอ้า
กูไม่เข้าไอ้เหี้ยเดินเข้าไปก็ตายสัส
นี่คือผมว่าทำไมกูถึงให้มึงกลางโล่ไงล่ะ
ชิบหายแล้ว ไม่นะไอ้ถอยไป
หลัง
ไอ้ได้ปะเออเนี่ย สวยสุดยอด
โอ้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ยลืมไปสัตว์
โอ้ ทำไมวะ
อันตีวี
แม็กได้ปะ
เออไม่ได้
ลืมไปว่ากูมีอันติ
เอาใหม่เอาใหม่
ว่ะเหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยจะถึกสัสๆเลยอ่ะถึก
ใครถึกวะ
ทำไมอ่ะ
ออกของต้าน
ไม่มัน
แม่งถึกมากอ่ะ
ออกเลือดกับก่อตั้งเยอะไอ้เหี้ย
เออ อ๋อเปล่ามันมีฟื้นฟู3 อันนี่หว่า
เออแล้วก็มันมีบัฟมังกรน้ำด้วย
ดีใจด้วย
เกิดทันอยู่เพื่อนเกิดทันอยู่เกิดทันอยู่เกิดทันอยู่ โอ้โหพระเจ้าแตก
เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นดิ
กันได้กันได้กันได้ไอ้เหี้ยแต่มันมี buff อะมันบังคับไฟเราเนี่ยมันบังคับไฟเราเนี่ยอุ้ยเหี้ย
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าโดนนี่จบเลยเนี่ยรอ buff มันหมดก่อนดีกว่าแล้วค่อยเอา
ขอแค่นายอย่าแจกเอาปะล่ะ
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่กูรอแม็กกูรอโอนิจังของกู
ไม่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  แม็กมาก็อย่าเอาเลยเหี้ยเชื่อกู
อะไร โอ้ดีจังโอ้ดีจังจะฟาดหน้ามึงให้
รอ buff มันหมดอะแต่ไอ้เหี้ยนี่มีไอ้เหี้ยนี่ไม่มีไอ้เหี้ยนี่ไม่มี
<laughs>
แตกไอ้เหี้ย
กูไม่เข้าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ากูรู้ไงเดี๋ยวกูจะตาย
จะมี3 ตัวที่ไม่มี buff อะ นั่นอะ3ตัวที่มี buff อะตรงนั้นยาโอะไม่ได้ไอ ทาริยาก็ไม่ได้แต่มี3ตัว What
แว็กโซ
fucking seriously man รอ buff หมดอะ buff มันครึ่งครึ่งละ buff มันครึ่งหนึ่งละต้องรอไม่นั้นแม่งบวกพีเราตายแน่นอนตายยกทีมด้วยไอ้เหี้ย แตกไอ้เหี้ย ช่วยหน่อยดิ โอ้ปล่อยต้องปล่อยป้อมดักไม่ได้ไม่ได้ไม่ไหวต้องปล่อยป้อมดักละ
ขาดตังค์อะไรกูยังไม่ได้ก่อเกิดใหม่เลยที
จิบหาย
น่าเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยโอ้จบแล้วไม่หลบวะ
จิบหาย เหี้ย buff หมดยังวะเนี่ย
หมดแล้วเดี๋ยวก็หมดนี่
ต้องการคนจับอะ ใกล้หมดแล้วแต่แม่งก็ดันมาถึงในแล้ววะ ยังไม่หมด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 ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีแม็กไอ้เหี้ยนี่ไม่มี
จะโดนผลักออก
โอ้ยเฮ้ยนี่กลางโล่กลางโล่กลางโล่เออ แตก สวย
กูแบกได้เท่านั้นแหละ
ไอ้สัตว์เอ้ยต่างคนต่างไม่มีอันติแม่งใช้อันติมาหมดแล้วไอ้เหี้ยการแม่นมาเพื่อน เขาจะเลี้ยง
กูก็ยังไม่ยอมต่อไป
เอ้ยโอ้โหแม็กถอยดีกว่า
ได้ปะน่ะ
แรงมาก
ไม่
อย่า
ยากยากแม่งออกแทงแล้ว มันออกกันคีอ่ะออกกันคีนี่คือเกือบแตกอ่ะ
อืม ถ้าในเมื่อมันออกกันขีเราจะต้องออก damage ใช่ไหมได้กูจะออกของมัน
ตัวมันต้องใช้คีย์ไอ้เหี้ย
เหนื่อยนะเนี่ย
เหนื่อยดิเหนื่อยใจมากเลยเฮีย
อืมเหนื่อยใจกับพวกมันใช่ไหม
เหนื่อยกับมึงเนี่ย
เออไม่เอาแล้วไม่พูดอะไรเฮีย
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจความรู้สึก
ก็รู้สึกกูนะเข้าใจนะ ว่ามันเด็กแค่ไหนอะสู้ได้แล้ว
เนี่ยคีปโดนกูทีเดียวก็ตายแล้วนะ ป้ามึงเลิกแจกได้ป่ะกูขอร้อง
ถอยก่อนระวังนะมันอติไปแล้วนะถ้ากูจำไม่ผิด ลากอะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเอาเหรอมันจะเอาเอ๊ะโหเนี่ยป้าแจกอีกแล้ว
เอ้ากระโดดผิดทางสวยแล้วกู
เอ้า ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วมั้ยกูกระโดดผิดทาง
ลาก่อนน้องรัก
เอ๋ยก็โทษกูกูทำอะไรผิด
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยเฮีย แตก
อย่าใครแม่งกดไม่ยอมแพ้อีกคนหนึ่งวะเหี้ย
กูไม่ได้กดอะที่รู้อะ น่าจะเป็นกูแหละ เพราะกูไม่ได้กด
เราก็กดไม่ยอมแพ้เหมือนกันเนี่ย
กูกดไม่ได้กดเลยกูไม่ได้กดเลย รักโง่
รักงู
what the fuck
เออทะเลาะกันอีก